ถ้าเราได้ผ่อนคลายอย่างเงี้ยเดือนละครั้ง
ล้างตลอด
มันจะทำให้สุขภาพเราดีครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาดูปู่ใหญ่นะครับโดยปู่ใหญ่นวดนะครับ
ดีกว่านวด ใช่ครับ
โดยหลวงพี่อำพลนะครับ วัดต้นสตือ
ถุงมือ
จังหวัดอยุธยานะครับ
ได้คิดค้นขึ้นมาได้ไงตำรา
วัดตะตือ
คือเมื่อก่อนเนี่ยครับ
ต้นสตือ
ผมฝังเข็ม
วัดตะตือไม่ใช่เหรอ
ผมฝังเข็มแล้วตอนนั้น
พี่ จะเถียง
เมื่อ
ก็เขาเขียนว่าวัดตะตือ
วัดสตือก็มีวัดต้นสตือก็มี
เหรอ
ครับ
อ๋อ
บางประธานให้บางประธาน
คือเริ่มต้นมาจากการที่ว่าเมื่อก่อนผมธุดงค์ไงครับไปสิบสองปันนาแล้วไปเจอการฝังเข็ม
ต้นตะตือเนี่ยแก้วนะแก้วอีสีใส
แล้วก็ฝังเข็มมาเรื่อยๆแต่นี่พระผู้ใหญ่เขาไม่ให้ฝัง
เอาแสดงว่าเดินธุดงค์บ่อย แกไม่ต้องถวายตังค์เพราะพระธุดงค์นี่จะไม่ใช้เงิน
พระเดี๋ยว พระท่าน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไหน
ต้องถวายมาแล้วต้องถวายไม่ต้องห่วงแล้ว
ไม่
มาแล้วต้องถวายไม่ฟรีหรอกผมมาทำของฟรีของฟรีไม่มีในโลก
<laughs> นี่นะครับ จะใช้เวลานวดไม่ถึง10 นาทีนะครับ
เออนะอย่าขออนุญาตแจกครับแจก
อันนี้คือการ
ครับผม
นะครับที่
น้าบวชอยู่ที่นั่นแล้วท่านเอาเรียนบาลีที่นั่นไง
เข็มแล้วก็ มันจะทำให้ ลำไส้ดี ถ้าเราจะเข้ากรไตก็จะอยู่ตรงด้านนี้ครับ
นี่
ก็อันนี้คือคุยกันแบบเหมือนกับว่าเรา
อันนี้จะเป็นกรวยไตนะครับ
น้องใหม่ที่มาทำความรู้จัก
จะปวดอันนี้ปวดอย่าง
บ้านหนูอ่ะ บ้าน
เคยเห็นไหม
แล้ว อย่างท่านเกจิท่านเคยเห็นท่านเคยเห็นท่านเพียง เคยเห็นท่านเคยในทวิตเตอร์อะไรโอ้หัวโลกอะ ก่อนท่านจะมรณภาพ2 ปีก็เจอกัน
ไม่ต้องใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมงนะครับ
เราก็แบบทักทายกันแล้วก็ได้ถาม
ไม่ต้องใช้คอร์ส3 ชั่วโมงนะครับ
ตอนนั้นไปเจอท่านที่อยุธยา
คอร์ส10 นาทีเท่านั้นนะครับ
ท่านศึกษาในโรงเรียนแล้วท่านลาบวช
มีอะไรดีๆหลายอย่างไตรเทพเนี่ย
แล้วก็ ท่านบอกเจอว่า
มาบอกเราว่ามีอะไรดีๆหลายๆอย่างครับไตรเทพไม่ใช่มาบอกนะครับนะฮะ ดีของดีทั้งนั้นเลยครับนะฮะไม่ใช่ของปลอมครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แต่อาจารย์ผมก็คือส่วนตัวอาจารย์
เฮ้ยสบายสบายพูดแล้วไม่ต้อง
แต่ท่าน
ครับครับ
รู้ตัว
น้องชายชื่อเล็กอะ น้องบวย ปัจจุบันก็แยกตัว
โอ้ พ่อปู่ใหญ่ครับอธิบายไปด้วยครับรู้สึกยังไง
ดีไม่เคยนวดอย่างนี้มาก่อนในชีวิต
ครับ
คือครั้งนี้ที่นวดมา
ผมศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรียนออนไลน์
นะครับ แรงของมือด้วยครับมือเบากว่า
แรงฝ่ามือมีฝ่ามือมือเนี่ยบางส่วนไอ้นี่มันสั้น
อ่า เหมือน
ทุกอนู
ปูเหมือนกินกาแฟสด
อืม
ถ้านวดมือเหมือนกินโอเลี้ยง
ใช่ใช่ที่มันพันนวดเนี่ยมันสั่นทุกอนูในร่างกายไง
เจอพรีเซนเตอร์เลย <laughs> นายกนวดในเพื่อนนายกเลย
เขาแบบ มาแบบเรื่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวครบสูตรเลยครับเดี๋ยวเราจะนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าเอ้ยนวดฝ่าเท้าหน้าฝ่าเท้า
ไอ้ พ่อผู้ใหญ่อยากให้คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ ลองมานวดอ่ะเพราะมันถูกจุดไง
ทุกจุดเหรอ
กระเดือนี่หมายความว่าเส้นศูนย์รวมของ ทั้งร่างกายหมดเลย
นี่
ไอ้คนจีนเขาเรียกว่าตรงเนี้ยตะทุนกระดือเนี่ยกระดือจะมี4 จุด นี่มันเข้าถึงหมดเลย
ก็แบบอะไรปวดหัวเลยอะมันจะชักอะไรก็ อะไรอะ
นี่นะครับเดี๋ยวจะนิมนต์ไปนวดที่สำนักเดือนละครั้ง เพชรบุรีครับ
ใช่ครับ ผมไปนวดเขา 300 ยอดอะครับ
มาไปแล้วขึ้นไปไม่
วัด นวดบ่อย
ก็เดี๋ยวโทรเดี๋ยวผ่านไปโทรหา
ไป
โอ้อย่าหลับเด้อ
แม่หลวงพ่ออย่างนั้นต้องอะไร คนเขา ก็ทำภารกิจที่ก่อน แล้วก็แบบ
ภาพลูกจะทำแล้วนะเดี๋ยวแปลง
ไม่มีชื่อลูกอ่ะ ลูกเขาก็ไม่รู้เรื่องว่าตัวเองชื่ออะไร สุดท้ายเด็กก็บอกว่า ตั้งชื่อลูกเองว่า
เดี๋ยวพี่ไปนวดนะพี่มาผม พี่นวด
ใส่พลัง
นวดไปดู
ตอน
ไม่ดีให้บวชเลย ถ้าไม่ดีให้บวชเลย ดีกว่าไปนวดไหนนวดไกลเลย แล้ว10 นาทีไปดึงคอ300-400เอง
อะไรมา เรียนมาแล้วเขาบอก
เจ๋ง เจ๋ง แล้วไอ้พวกนิ้วล็อกขาขัดยังไง
ก็เลยบอกว่า
ขัดที่วัด ก็เดี๋ยวหาย ใครไม่เกี่ยว อันนี้10 นาทีเห็นเนี่ย ไอ้เครื่องมันไอ้มึงลองนวดเลย มึงนวดอะไรมึงนวดอะไร ไม่ต้องเดี๋ยวใช้สิทธิ์พ่อมึง
ก็ดี
นะ นี่
อ้าวอานนท์เพิ่งมาแล้ว
เพิ่งมาเนี่ย รายงานตัว
ปู่นวดกัน
เอาปู่นวดก่อนนะ
นวดอยู่
เฮ้ยมึงนวดเลยมึงใช้สิทธิ์ของ ปู่มึงดังแล้วมึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋ง
ขายเครื่อง
ไม่ใช่ไม่ขายเครื่องของนวดแต่จริงๆต้องไปนวดที่วัด แต่ถ้านวดที่วัดเนี่ย ค่ารถไปพันไม่อยู่ แต่ว่าเอาไปที่วัด อำเภอบาง ไอ้นวดแบบนี้เชื่อว่าไม่ชอบ
มันไม่ชอบมันชอบนวด
ไม่นวดงั้นไม่หายนวดเดี๋ยวแต่นวดนี้มันจะหาย ไอ้เนี่ย พวกฝ่ามือลงฝ่ามือ แล้วแบบเดินขัดอะไรเงี้ย แต่ไตรเทพการันตี
เฮ้ย ถ้าไม่หายให้เหยียบเลย
เราไปทุกที่ รู้ข้อมูลพวกนี้หมด
ไอ้พี่แล้วเวลาบ้านพี่นะมีใครเป็นอะไรหรือเดินขาเราเอง ไปเลยหรือถ้าเราไม่มีตังค์เราโทรให้หลวงพี่มา แล้วถวายค่ารถ
ที่อยู่ไหน
บางปะ
อ๋อ
คนนี้ก็คือ รู้จักผมตั้งแต่อายุ16
มันเหมือนไล่เส้นนะ ตามเส้นขึ้น
โอ้ยเจ๋งเดี๋ยวไปเดินลองนวดเลย
ไปเจอหน้าก็แย่
ผมนวด ที่อาการที่เราไม่ชอบไม่นั่นนะหา
เรื่องนี้ พระเนี่ย ผมจำได้
ผ่านไป6 นาทีเองนะครับปู่ โอ้ผ่านไป6 นาทีเองนะ ไม่ใช่2 ชั่วโมงนะครับ
เราไม่รู้เรื่องแล้วเป็น ที่ของเด็กอ่ะ ตรงจุด ข้างล่างอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเด็ก จะไม้ตีเรา ยังจำได้อยู่เลย
คนนี้ ของดี ไปทั่วประเทศ
กลุ่มผู้ป่วยที่ไหนนะครับรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ ให้หลวงพี่ไปหาดีกว่านะครับประหยัดตังค์มากกว่า แต่ถ้าต่างคนต่างมา10 คันก็โดนไป10,000 กว่าบาทแล้วค่าน้ำมัน ก็ให้หลวงพี่ไปหา และเติมน้ำมันรถให้หลวงพี่แล้วก็จะนวดเท่าไหร่ก็แล้วแต่สบายใจเลยนะครับ
ไปรถไปวัดกันค่ารถอีก
ถ้าไปวัดนะช่วงวัน
มีคิวใช่ไหม
ไม่มีคิวไปถึงนวด10 นาที
สั่งไปที่ถ้ำเนี่ย สั่งไปที่ถ้ำเลย
เป็นไงครับปู่ ลองดูครับต้องงานที่ครับ
เดี๋ยวเราจะดึงคอนะครับนี่หลังที่จาก ใช้คอมานานนะครับ ปู่ไม่เคยดึง
อ๋อที่ใช้แบบผ้าขาวม้า
นี่นะครับ
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อมีโต๊ะด้วย นี่ไงโต๊ะของเขาต่างหากเลย
คลิปนี้เราจะมาดูวิธีคืนคอเพื่อให้ แก้ปวดแก้เมื่อยแก้ที่เราดูเว็บเล่น Facebook นานๆนะครับ
ปวดเลยเจ็บเจ็บเจ็บมาก
ไม่มีปัญหาสามีก็อยู่คนไหน
จัดกระดูก
ธานีนะ อยู่บางพอดีค่ะปทุมธานี
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ เจ้าว่ารู้จักได้มีเด็กๆ ที่เมืองไทยอ่ะ เนี่ย เบอร์ของโยมจำได้
จำได้
ไม่ไหว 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 เบอร์เราเลยเหรอ
ลงไม่อยู่
จ้า แม่เด็กไปสองคนใช่ไหมแม่แฝดเอาเบอร์099
พี่โทษนะครับ
3593
ใช่ไหมอ้าว ขอบใจมาก
นะปูเป็นไงบ้างพูดหน่อยดิ
ก็ดี
เดี๋ยวปูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถวายดีๆพี่ถวายเงินได้ไหม
โอ้ลืมไปเป็นพระ แต่งชุด
หลวงพี่มาทางนี้เลยครับนี่
เอา ถวายครับ ก็กำลังกับศรัทธานะที่มาตรวจนี่มันได้ทุกอณูในร่างกาย
เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง แล้วก็มาหานะพระคุณท่าน
หลวงพี่อำพล
ชื่ออำพล
วัดต้นสตือนะครับ
วัดต้นสตือ
อำเภอบางปางปะหัน
ใช่ในฐานะเป็นนายกสมาคมเมตตาในสิ่งที่ดูแลฤาษีทั่วประเทศไทย
ครับ
วันนี้ได้มานวดกับพระคุณท่าน
ครับ
ถือว่าเป็นมงคลนะถือว่าเป็นเลิกษ์ดียามดีนะเอาสาธุด้วยนะพ่อ
ครับผมหลวงพี่ให้พรก่อน นี่
ก่อนจะพรคืนนี้ขอนอน
นี่พระนะอาจารย์
ใช่ไหมใช่ไหม
โอเค
ต้องพระให้
นี่
ขอให้กรรมดีนี้ข้าวของเงินทองนี้จงสำเร็จผลแก่ตัวคุณโยมและครอบครัวนี้ที่ตั้งจิตตั้งใจทำมาขอบุญบารมีเทพเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระภูมิทั้งหลายจงมาหนุนมานำแก่ตัวคุณโยมและครอบครัวนี้ที่ตั้งจิตตั้งใจทำมาขอบุญบารมีจงหนุนนำแก่โยมและครอบครัวนี้เถิดสัพพีติโยวิวันชันตุตาภาโลโกวินาศตุมาเตภวันวันตารายโยสุขีทีไขโกภวาอภิวาทนาสีนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุสุขังพลังขอให้กรรมดีนี้จงหนุนนำแก่โยมและครอบครัวขอให้สมาคมนี้จงหนุนนำแก่โยมและครอบครัวด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุ
หลวงปู่ปูใหญ่พูดได้หน่อยว่าเป็นไงบ้างหลังจากนวดแล้ว
การนวดในครั้งนี้ เป็นเครื่องนวดในเครื่องมันสั่นมันจะได้ทุกอณูในร่างกายไม่ว่าเส้นเอ็น 84,000 เส้นในร่างกายหรือเรียกคนจีนเรียกซุนซุนนี่มี4จุดอยู่ใต้กระดือแล้วก็ซุนจะมีตรงติ่งหูและโรคหัวใจที่จะกดตรงนี้ เราถือว่าดีและคนปากเบี้ยวปากหงิกปากงอตรงนี้มันเขาเรียกว่าศูนย์เราไม่ต้องใช้มือใช้เครื่อง มันก็ช่วยได้ หรือศูนย์ใต้นี้ พ่อปู่นี่อยู่ในประเทศจีนเขาจะรู้เขาจะศูนย์ยังไง การทุนการอะไรนี่ แล้วก็ไอ้ระบบตัวเนี้ยมันดีกับสมอง แล้วก็ดีระบบสายตาตรงสายตานี่มันจะโล่งและสว่างขึ้น แล้วหูที่เคยอื้ออยู่อะไรอยู่พันว่ากระแทกเข้ากับตรงนี้พับรู้สึกว่าหูก็ดีขึ้นดีขึ้นไขสมองดีขึ้น
นี่
นะเอาสาธุสาธุสาธุ